เราต้องเติบโตไปเพื่ออะไร และควรที่จะเติบโตยังไง ถ้าย้อนกลับไปประมาณ 2 ล้านปี ในสมัยที่มนุษย์เรานั้นยังทำมาหากินโดยเป็นพรานป่าล่าสัตว์ หาเก็บเห็ดป่าหาล่าเก้งล่ากวาง แล้วก็มีชีวิตที่ค่อนข้างจะอิสระใช้ชีวิตเพียงแค่วันต่อวัน มีการเปลี่ยนถิ่นฐานที่อยู่อาศัยตามแหล่งหาอาหารและก็เพื่อความปลอดภัย มันเป็นชีวิตที่ค่อนข้างจะอิสระมาก ในแง่ดีนะ การเป็นพรานป่าล่าสัตว์ ไม่มีภาระผูกพัน ไม่มีหนี้สิน ไม่ต้องเป็นห่วงทรัพย์สินสริงคารที่ดินคอนโดบ้านรถ ให้มันขุ่นมัว แต่มันมีปมบางอย่างที่ทำให้มนุษย์นั้นยังไม่พอใจ และก็เป็นแรงขับเคลื่อนหลักให้มนุษย์ต้องการเติบโตอยู่เสมอ ปมนั้นก็คือการที่ต้องหากินวันต่อวันนั่นเอง มันการันตีความแน่นอนไม่ได้ ว่าวันไหนขี้เกียจนะ จะต้องมีเงินน่ะ วันไหนขี้เกียจทำงาน แต่ฉันอยากมีเงิน วันไหนป่วย ฉันอยากมีเงิน วันไหนสภาพอากาศไม่เป็นใจ ก็ยังอยากมีเงินในการใช้ชีวิตน่ะ มนุษย์ถูกบีบให้มีชีวิตรอด เพราะว่าความหิวมันทรมาน และการอดตายในวันที่เราป่วย น่าจะไม่ใช่ภาพที่น่าอภิรมย์นัก ภาระก็จึงตกหนักมาที่สมอง ภาระมันตกมาที่สมอง สมองของมนุษย์จึงถูกป้อนคำถามอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันว่า ทำยังไงนะเราจึงจะมีอาหารเพียงพอทุกวัน โดยไม่ต้องออกหาอาหารล่าสัตว์ และก็เสี่ยงกับสัตว์ที่มันดุร้าย และแล้วสมองก็ให้คำตอบกับเราว่า วันหนึ่งก็คงมีพรานป่าคนหนึ่ง ทำไม คือมีพรานป่าคนหนึ่งนะ เขาแบบเอ๊ะ สงสัยว่าทำไมเราไม่ลองปลูกไร่ ไม่ลองปลูกผัก ปลูกทำไร่หาอาหารกินล่ะ หรือว่าทำไมเราไม่ลองเลี้ยงสัตว์ ไม่ลองทำเองดูล่ะ ถ้าเราทำแบบนั้นได้เราก็คงมีอาหารเหลือเฟือให้กินให้ใช้ ก็ไม่ต้องคอยกังวลเรื่องเหล่านี้ ชีวิตก็คงจะดีประมาณนี้ ยุคเกษตรกรรมจึงเปิดแง้มขึ้นมา เมื่อมนุษย์เริ่มลงหลักปักฐาน สร้างถิ่นที่อยู่อาศัย ปลูกข้าวสาลีเลี้ยงสัตว์ แต่แล้วเนี่ยสมองของมนุษย์ก็ถูกโยนคำถามให้อีกครั้ง แล้วเราจะเตรียมอาหารเอาไว้มากแค่ไหนถึงจะพอล่ะ คำตอบที่ได้จากสมองหรือว่าจากกิเลสหรือความโลภ ก็ได้บอกเราว่า ก็คงจะเป็นเตรียมไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะอ้างว่าไม่รู้ว่าเราจะเจอวิกฤตตอนไหน ทุกคนฟังมาถึงตอนนี้ก็คงจะมองเห็นอะไรกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ เมื่อมนุษย์เนี่ยตะบี้ตะบันผลิตอาหารออกมาเยอะๆๆๆๆๆจนเกินความจำเป็นน่ะ สิ่งเหล่านี้มันก็เลยหล่อเลี้ยงให้เกิดสายอาชีพต่างๆเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทหาร ผู้ปกครองบ้านเมือง ช่างแกะสลัก ช่างทำอาวุธ แต่ด้วยความที่เราตอบคำถามว่า ด้วยความที่เราตอบคำถามข้างต้นว่า ควรผลิตให้ได้มากที่สุด ทุกคนต้องการเช่นนั้น การผลิตอาหารจึงไม่ใช่เพื่อการบริโภค แต่เป็นเพื่อความต้องการไม่สิ้นสุด และไม่รู้จะหยุดตรงไหนนั่นเอง เพื่อที่จะนำมาหล่อเลี้ยงวัฒนธรรมที่สร้างขึ้นมาใหม่ เกษตรกรก็เลยแบกภาระหน้าที่ในการผลิตอาหารให้กับชุมชนทุกวี่วัน ไม่มีวันหยุดเพื่อที่จะส่งสายพานให้กับชุมชนที่ต้องการอย่างบ้าคลั่ง ถ้าไม่ต้องการเพื่อกิน ก็ต้องการเพื่อเก็บ เหนื่อยล้าในขณะที่ผลตอบแทนที่มันไม่ได้คุ้มค่าเอาซะเลย จากภาพที่ฝัน อันสวยหรูเนาะ ภาพฝันอันสวยหรูที่จะได้นอนเปลดูรวงข้าวชิวๆไม่ต้องไปล่าสัตว์ ตอนนี้ก็กลายเป็นเครื่องจักรผลิตอาหารที่อ่อนล้า เนาะเหนื่อย ตอนนี้คุณอาจจะโทษว่ามันเป็นความโลภก็ได้ แต่เงื่อนไขเนี้ยควบคุมยากจนเกินไป เราไม่สามารถควบคุมความโลภทุกคนได้ และการตระเตรียมมันก็เป็นเหตุผลที่ดี ทั้งหมดที่เกริ่นมานี้ก็อยากจะบอกว่า การเปลี่ยนจากการเป็นพรานป่าล่าสัตว์มาเป็นเกษตรกรผู้เหนื่อยล้านั้น นับว่าเป็นการเติบโตไหมล่ะ มนุษยชาติเติบโตไปเพื่ออะไร และควรเติบโตยังไง มีอะไรที่มันผลักดันเราอยู่เบื้องหลังที่เป็นนกลไกเปลี่ยนโลกยุคหินมาเป็นยุคโลกาภิวัตน์ หนังสือเล่มนี้นะคะก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องการเติบโตผ่านสายตานักปราชญ์หลักๆที่นำมาวิเคราะห์ว่าเราควรเติบโตยังไง หลักๆก็จะเถียงกัน2ประเด็นก็คือเราควรเติบโตผ่านโลกที่เป็นอยู่โดยเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีศิลปะวิทยาศาสตร์หรือว่าเราควรเติบโตผ่านมุมมองความคิดจากประสบการณ์ของตัวเองโดยไม่ได้อิงกับกฎเกณฑ์ที่มีอยู่เพื่อให้การเติบโตนั้นเปิดกว้างที่สุด ก็เป็นเล่มที่ค่อนข้างจับประเด็นยากแต่เอาเข้าจริงเนี่ยมันก็ได้มุมมองดีๆอยู่หลายประเด็นแหละ เปิดด้วย ชองชาน รุโซ ชองชารุโซนักปราชญ์ชาวสวิสเจ้าของผลงานที่ชื่อว่าสัญญาประชาคมเขาบอกว่าวัฒนธรรมก็คือพวงดอกไม้ที่อำพรางโซ่ล่ามตัวเรา วัฒนธรรมบิดเบือนให้เรายอมรับระเบียบทางสังคมโดยที่ไม่คิดจะตั้งคำถาม วัฒนธรรมหรือว่าสิ่งที่เราเคยปฏิบัติกันมาทั้งเรื่องของการปกครองและก็เรื่องอื่นๆทำให้มนุษย์นั้นไม่ได้คิดหรือว่าใช้ ทำให้มนุษย์ไม่ได้คิดหรือว่าไม่ได้ใช้วิจารณญาณของตัวเองเราถูกส่งต่อความรู้มาแบบความเชื่อที่โต้แย้งไม่ได้ อย่างแม่บอกว่าให้ทำก็ต้องทำและก็ทำไปโดยไม่ได้มีการตั้งคำถามใดๆ รุสโซได้เขียนหนังสือที่ชื่อว่าอีมิล หนังสือเล่มนี้ก็ได้พูดถึงการเลี้ยงดูเด็กชายที่ชื่อว่าอีมิล โดยที่เด็กคนนี้ไม่ได้ถูกเลี้ยงดูผ่านวัฒนธรรมเดิมและสังคมเดิม และปฏิเสธทุกอย่างที่สังคมหยิบยื่นให้ พร้อมกับเปิดกว้างให้พื้นที่กับการครุ่นคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลด้วยตัวเอง อย่างเช่น ถ้าเด็กทำกระจกหน้าต่างแตกก็ห้ามดุด่าว่าตี แต่ให้เขาได้รับความหนาวเย็นจากอากาศภายนอก ในวัยหนุ่ม อีมิลเนี่ยจะไม่ได้อ่านหนังสือเพราะว่าอยากให้เขาจุดประกายความสนใจของตัวเองตามธรรมชาติ ไม่ใช่แบบบทเรียนที่บังคับว่าถ้าไม่อ่านจะถูกลงโทษประมาณนี้ อีมิลก็จะไม่รู้จักกิจวัตร ไม่รู้จักขนม หรือว่านิสัยคือใคร คืออะไร เขาไม่เคยต้องทำตามสูตร ไม่ทำตามผู้มีอำนาจ เรียนรู้จากกฎธรรมชาติเท่านั้น ไม่ใช่กฎของผู้ใดผู้หนึ่ง รูโซต้องยืนหยัดต่อสู้เพื่อการเติบโตในอุดมคติ เขาไม่อยากให้เด็กๆนั้นเป็นแค่ภาพจำของผู้ใหญ่ แต่เป็นชีวิตหนึ่งที่มีสิทธิ์เต็มตัวในตัวเอง โดยเด็กนั้นจะมีเสรีภาพและก็ยอมค้อมหัวให้กับ สิ่งที่จำเป็นเท่านั้น ไม่ใช่ เพื่อ เจตจำนงของคนอื่น นั่นคือการขยายประสบการณ์แห่งเสรีภาพของอีมิลด้วยการปล่อยให้เขานั้นได้เรียนรู้การพึ่งพาตัวเองอย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาของอีมิลแล้วเนี่ยก็พยายามเยียวยาหลักเหตุผลให้เป็นไปตามอุดมคติ 100% ไม่ได้ติดกับกฎ ไม่ได้ติดกับกรอบ เจตจำนงที่มันไม่ได้ make sense ใดๆที่ฉุดรั้งการเติบโตที่มันฉุดรั้งการเติบโตเอาไว้ สิ่งสำคัญที่สุดที่รูโซจะสื่อก็คือการเติบโตผ่านวัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ และก็เทคโนโลยี คือสิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้เป็นปีศาจร้ายในตัวเอง แต่ปัญหามันก็คือการสร้างความจำเป็น การสร้างความจำเป็นเทียมที่ทำให้เรานั้นต้องพึ่งพิงมัน และไม่สามารถแยกออกได้ว่าสิ่งไหนจำเป็นอย่างแท้จริง ก็นำไปสู่การเติบโตที่ไม่มีที่สิ้นสุด ก็แตกแขนงปลีกย่อยออกไปอย่างมหาศาล แต่บางทีก็อาจจะไม่ได้ทำให้เรานั้นมีความสุขมากขึ้นสักเท่าไหร่ ปัจจุบันเข้าของเครื่องใช้เทคโนโลยี เติบโตแบบก้าวกระโดด มนุษย์ก็ยอมทำงานหนักหลายเดือนเพื่อแลกกับมือถือสักเครื่อง หรือว่าคอมสักตัว เครื่องซักผ้า เครื่องปรับอากาศรถยนต์ ซึ่งถ้าย้อนไปในสมัยยุคหินเนี่ยคงตอบได้ไม่ยากว่า เครื่องซักผ้านั้นอาจจะไม่จำเป็นสักเท่าไหร่ แต่ปัจจุบันคำถามนี้ก็ตอบได้ยากมาก ไม่ต้องย้อนไปถึงยุคเกษตรกรรมที่ถามว่าควรผลิตเท่าไหร่ แค่ถามว่ามนุษย์ปัจจุบันควรเก็บเงินให้มากเท่าไหร่ หลายคนก็ คงอยากจะให้มีมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าเหตุผลเดียวกัน ยิ่งมากยิ่งดี เผื่อเอาไว้ในยามฉุกเฉิน แต่ความไม่แน่นอน เผื่อฉุกเฉินนี่มันประเมินค่าไม่ได้เลยเนาะ ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะสรุปให้เห็นว่าบางทีมุมมองที่มนุษย์นั้นคิดว่าการเติบโตนั้นอาจจะเป็นการเติบโตเพื่อแก้ปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นภายนอก แต่มนุษย์กลับไม่เคยคิดว่าปัญหาบางอย่างนั้นจริงๆแล้ว มันก็คือความต้องการที่ไม่สิ้นสุดภายในตัวของเรานั่นเอง